เอาละสวัสดีวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องผมขอพูดอะไรหน่อยก็แล้วกัน ผมไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมาที่แบบทำให้ผมงงงวยมากเลยแบบ อยากจะแบบสักนัดไหมแบบสักเอาไหมคงแบบสันติคงไม่ใช่ทางออกอะ่ะคือแบบเข้ามาติชมได้นะแต่แบบบอกว่าเนี่ยมันผิดพลาดว่าช่องนี้มันผิดพลาดแล้วบอกบอกมาสิตรงไหน ผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขแบบอันนี้คือแบบบอกว่าผิดพลาดแล้วก็หายไปเลยหายไปในกลีบเมฆเลยเว้ยแล้วผมก็เอ๊ะผิดพลาดตรงไหนมั่งวะแล้วไม่บอกวะเรื่องแค่จะมาพูดแค่นี้ก็มีแค่นี้แหละนะโอเคเข้าเรื่อง A Universal Time ได้เลยนะครับ มาไอเทมแรกกันเลยนะครับ ไอเทมนี้มีชื่อว่า Money นั่นก็คือเงินนั่นเองนะครับ ก็จะเกิดทุกๆ สามสิบห้า วินาทีนะครับ เต็ม map เลยนะครับ หาเลยนะครับ ไอเทมนี้มีชื่อว่าแดงแดเลยนะครับ เกิดทุกๆ สามพัน วินาทีนะครับ หมวกของโจทาโร่เกิดทุกๆ สองร้อย วินาทีนะครับ แล้วก็ไอเทมไหนสามารถทำอะไร Evolution เป็นตัวอะไรผมก็จะเขียนกำกับไว้เลยนะครับ ตรงหน้าที่คุณเห็นไว้เลยนะ ทุกตัวเลยนะ ถ้าไอเทมไหนสามารถทำได้นะครับ Arrow ธรรมดาเกิดทุกๆ สามสิบ วินาที Requiem Arrow เกิดทุกๆ สองพันเจ็ดร้อย วินาที อาจารย์มาร์คเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสาม เกิดทุกๆ หกพัน วินาที ถามว่าเปอร์เซ็นต์เกิดนี่คำนวณกันยังไงใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นเปอร์เซ็นต์เกิดเนี่ยมันหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็ตีไปเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะ เกิดมั่งไม่เกิดมั่งนะตามยถากรรมนะครับ Gift from the God เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสี่ นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดได้ Snatcher นะก็ หนึ่งส่วนสิบ นะครับ ก็ตีไปเลยนะครับ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ที่จะได้ Snatcher นะครับ Camera มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสิบ นะฮะ เวลาเกิดก็ทุกๆ สองพันห้าร้อย วินาทีนะครับ Death Note เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ หนึ่งส่วนห้าพันสองร้อย นะครับ เกิดทุกๆ หนึ่งพัน วินาทีนะครับ Dio Diary นะครับ เกิดทุกๆ สองพัน วินาทีนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนห้า นะครับ Jesus Corpus เกิดทุกๆ สามพัน วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสอง นะครับ Samurai Pad เกิดทุกๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วินาทีนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสาม นะครับ Universe Orb เกิดทุกๆ สี่พันสองร้อย วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสี่ Holy Diary เกิดทุกๆ หนึ่งพันแปดร้อย วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสาม หน้ากากแวมไพร์เกิดทุกๆ สิบเก้า นาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสาม Celebration Diary อ่า ไอเทมนี้ไม่เกิดแล้วนะครับ พอใช้แล้วเนี่ยเราจะได้เค้กแพลตินัมนะครับ True Requiem Arrow เกิดทุกๆ สิบ วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนหนึ่งหมื่น พอใช้แล้วเนี่ยเราจะได้ Silver Charlotte Requiem นะครับ แต่เราต้องไม่มี Stand นะ Cosmic Orb เกิดทุกๆ หกสิบ วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนเจ็ดพันห้าร้อย นมปังเกิดทุกๆ สามพันหกร้อย วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสิบ Bone เกิดทุกๆ สองร้อยห้าสิบ วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนหนึ่งหมื่นห้าพัน อ้าว งงอะดิ Shadow คืออะไร Shadow นี่ขายอยู่ที่ร้านค้านะครับ ราคา สองล้านห้าแสนนะครับ พอเรามี Shadow เนี่ยให้ใช้กับกระดูกนะครับ เราก็จะได้เป็น Sand นะครับ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย Shadow ไม่ใช่ Stand นะครับ Dragon Ball เกิดทุกๆ หนึ่ง วินาทีเองนะครับ ง่ายๆนะฮะ เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสองแสนนะครับ Curse Orb เกิดทุกๆ หนึ่ง วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสี่แสนห้าหมื่น Duality Orb เกิดทุกๆ สี่พัน วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนสี่ Crystal Gem เกิดทุกๆ สามพันหกร้อย วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนแปด Star Gem เกิดทุกๆ สามพันหกร้อย วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนแปด Zenith Arrow เกิดทุกๆ สามพันหกร้อย วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนยี่สิบ นาฬิกาของซาคุยะ เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนหกพัน เกิดทุกๆ สิบห้า วินาทีนะครับ แน่นอนการที่คุณจะเป็นซาคุยะคุณต้องไม่มี Stand นะครับ แล้วก็กดใช้ไปเลย หัวใจใช่ครับ หัวใจครับ เกิดทุกๆ หกร้อย วินาที เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด หนึ่งส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็อีก หก หัวใจนะครับ แต่ละชื่อนะครับ จะมีทั้งหมด หก อันนะฮะ Kindness Bravery Justice Perseverance Integrity Patience เอาไปแลกแล้วจะได้ไอเทมที่มีชื่อว่า Mystery Mask ถามว่าตรงไหนอะแถวๆชายหาดครับ เดินดูก็เดี๋ยวก็เจอประตูนะ คนแรกก็อยู่ในนั้นแหละนะ นี่ก็คือไอเทมที่มีทั้งหมดในปัจจุบันนะวันที่ผมอัดคลิปลงในช่องผมนะ มาในส่วนของคำสั่งนะฮะคำสั่งที่อ่านิยมใช้กันนะ ผมยังไม่รวมไปถึงคำสั่งเข้าแก๊งหรืออะไรพวกนั้นนะ แบบธรรมดาธรรมดาก่อนนะ อันแรกเป็น trade อันที่สองเป็นให้เงินเพื่อนนะครับ อันที่สามเป็นให้ของเพื่อนนะครับ อันที่สี่เช็ค Stand คนอื่นนะครับ อ่ะ คนขายของเถื่อนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า black market นะ นี่นะครับ ก็จะขายได้ประมาณของพวกนี้ขายได้ Holy Diary Duo Diary Gift from the God Liquid Melo Arrow แล้วก็โลกะนะ ก็ไอ้พวกนี้ก็จะถูกหน่อยแต่ไอ้พวกนี้ก็จะแพงหน่อยนะ คือที่ผมมีตังค์ได้ทุกวันนี้เพราะไออีเวนต์คูณหกที่ผ่านมานะ คืออีเวนต์มันหมดแล้วนะครับ แล้วก็วิธีสร้างแก๊งเลยคือให้คุณเข้าไปที่เมนูนะครับ อ่า เข้าไปที่แก๊งนะ แล้วก็เตรียมเงินมาให้ดีนะครับ สิบล้านนะครับ อ่า แล้วก็แล้วก็จะทำอะไรของคุณก็แล้วแต่เลยนะ ชื่อนะฮะ ข้อมูลนะครับ แล้วก็ อ่า รูปจะใส่อะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะขึ้นข้อมูลสำหรับในการเชิญคุณเข้าแก๊ง และก็เข้าแก๊งคนอื่นนะครับ แล้วก็ command นั่นแหละนะ โอเค ตามที่คุณเห็นตรงหน้าจอเลยนะครับ เอ่ม ถ้าถามว่า Stand ตัวนู้นทำไงตัวนี้ทำไง เออ งั้นก็คลิปหน้าก็แล้วกันนะ คลิปนี้ข้อมูลเยอะแล้วนะครับ ผมไม่อยากยัดข้อมูลให้ท่านผู้ชมมากกว่านี้แล้วนะครับ อยากแยกมากกว่านะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็ถ้าใครอยากแบบรู้เรื่องว่าไอ้ตัวนี้ทำยังไง Stand ตัวนู้นทำยังไง สเปคตัวนี้ทำไงก็ คลิปนี้ขอสักพันไลค์ก็พอแล้วครับ บ๊ายบายจ้า